สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเตี่ยวสิพามาเที่ยวทะเลได้อจ้ะ <laughs> สิมาพามาเที่ยวทะเล Vad kan vi kan gå för vi går rulla det kommer det eller jag går ta pumma det. คนก็หลายได้อจ้ะ หลายหลายดอกไม้เขาปลูกไว้นะจ้ะงามงาม มาเบิ่งดอกไม้นำกันจ้ะงามงามงาม Vad heter pumma det kom. ดอกไม้จ้ะดอกไม้งามบ่จ้ะ ยายเตี๋ยวพามาเที่ยวดอกไม้ มาเบิ่งดอกไม้งามจ้ะงามดอกไม้เข้าเจ้า ปลูกไว้ พอยางๆไปแล้วพุ่น คนเขาก็สินั่งเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่จ้ะ ยายเตี๋ยวพามาเที่ยวทะเลด้วยจ้ะ พากันมานั่งตากกันนี่อยู่บ่ไก่เขาใกล้เขาไข่ บ่ไก่เขาเอเขาไก่เขาจ้ะ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วเด้อจ้ะสิ2 ทุ่มแล้ว อ๋อ งามบ่จ้ะ ไปนำก้นพ่อใหญ่ ไปนำก้นพ่อใหญ่สิพาไปเบิ่งนะเขาว่าย่านกันได้อจ้ะเขาพากันนั่งกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มครอบครัวไผครอบครัวมัน ก็สิเห็นเงายายเตี๋ยวนะเด้อจ้ะ ยายเตี๋ยวพามาเบิ่งทะเล ทะเลจ้ะ ทะเลอยู่วัดเตียนาจ้ะ ทะเลมันเขาลงเล่นน้ำก็มี พามาเที่ยวทะเล มาเที่ยวทะเล กันนะจ๊ะ พาพี่พาน้องมาเที่ยวทะเล จ้ะ มาเบิ่งทะเลนำกันเบิ่งตะเวน สิ2 ทุ่มแล้วตะเวนยังมัน บ่ทันได้ลงจากฟ้าอยู่ โอ้ยบังห่านสองตัวจากห่านสองตัวงามงาม เบิ่งห่านสองตัวจ้ะ เห็นบ่จ้ะเห็นห่านบ่พูนลอยน้ำอยู่สองตัว ตัวสองตัวบักใหญ่เลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะยายเตียวซูนบ่ซูนบ่อันนี้ ห่านสองตัวจ้ะ สิมีคนลงเล่นน้ำ อันนี้ก็คือเมืองเก่าเขาเจ้าจ้ะ โบราณเก่าเขาเดี๋ยวสิกลับมาให้อยู่ คนก็พากันมาเล่นน้ำ ห่านสองโตงามบ่จ้ะ เป็นท่าเรือเป็นเมืองเก่าเขาเจ้า จ้ะ ก็มาย่างออกกำลังกายเล่น มีเรือ จอดเป็นแถวเลย ยังพาลูกอาบน้ำ กันอาบน้ำกันเออเบิ่งห่าน ห่านสองตัว พาย่างชมวิวจ้ะ วิวทะเล งามบ่จ้ะ มีห่านลอยน้ำอยู่สองตัว แดน Vad heter Sven här?
Svan.
Svan. ไทย heter ห่าน
Hahn.
อืม จ้ะ เป็นแม่น้ำเป็น น้ำทะเลบ้านเขาจ้ะ เขาพากันเฮ็ดหยังน้อเนาะ พากันเฮ็ดหยังกินน้อ พากันย่างเด้อย่างกินนะมั้ง งามบ่จ้ะ งามเลยเพราะว่า แม่น้ำงามเลย เขาเจ้าพากันมาย่างเนื้อกิน แม่เตียวพามาเที่ยวทะเล <laughs> Du kan มีเรือด้วยจ้ะ Komma andra sidan där titta båt också. มีเรือจอดเป็นแถวเลยจ้ะ มักคันใดพี่น้องเอ้ย เลือกเอาเลยนี่ มักคันใดเรือ เลือกเอาเลยจ้ะเรือ
Jag tar båten till Thailand här.
แต่ข้ามางาม อ่า
Ta en skaplig stor segelbåt så kan vi ta det.
Båt, Sven båt.
Ja.
อืม โอ้ยแดดแม่จ้าโอ้ไม่ใช่เข้ากันเนี่ย
7, 3.
คุย
Ja, precis 7.
อ่าฮะทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งแล้วจ้ะ ตะเวนยังอยู่ข้างฝ่าอยู่ เบิ่งตะเวนเบิ่งจ่าเห็นตะเวนบ่ยังอยู่ข้างฝ่าอยู่ ให้เตี๋ยวพามาย่างเบิ่งอัน แม่น้ำเบิ่งท่าเรือ ว่าสิไปวันพูนกลางน้ำของเขาคือคนคือหลายแถบว่า สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งก็ได้ บ้านพ่อใหญ่หนาอยู่ แต่แม่น้ำงามๆเล่นก็ได้ น้ำใสเพราะปลาน้ำทะเลบ้านเฮาจ้ะ ย่างข้าม เรือเรือเรือ เรือเรือ <laughs> หาเรียนว่าเป็นดอกเดียว อืม พาลูกพาเต่า ขับเรือมาแต่ฟังทางใดบุญนี่มากก็มาจอด มาจอดจอดกินแล้วก็ไป อยากจะว่าผักอันนี้ก็มันเป็นดอกจังได มันคือกันก็ดอก ผักอัน
Sitt inte och äta.
Nej, jag bara det.
Kom inte ihåg.
Olla. Mm. Det är det här man kan äta det, tror jag.
Hör du båten som åker där ute?
อ่า
Hör det vad tydligt det låter?
โอ้ยผักสะเดาจ้ะผักสะเดากำลังโป่งเลยจ้ะเบิ่งผักสะเดาพี่น้องผักสะเดากำลังโป่งเลยจ้ะเต็มเลยผักสะเดาขากลับมาสิเก็บเอาก็นะ <laughs> เขาสิว่าบ่นอนี่นอผักสะเดาจ้าเมียตาสะเดายอวิสาดาแม่น้ำเขียวสะชะอุ่มมาเที่ยวทะเลจ้ะว่าสิมาแตหลายมื้อแล้วอันบ่ได้มาอากาศบ่ดีนะจ้ะอืมเรือเหลี่ยมตาบ่จ้ะเหลี่ยมตาเด้เนาะเหลี่ยมตาสิพายางไปหอคอยนั่นคือมีคนมานั่งอยู่แท้เนาะอืมเห็นเรือป่ะจ้ะห่านจ้ะห่านสองตัวอีกแล้วสามตัวจ้ะเห็นห่านว่าจ้ะห่านตัวใหญ่ดีนะทางย่างไปกลางแม่น้ำยายเตี๋ยวมาพามาชมวิวแม่น้ำจ้ะย่างออกกำลังกายย่างออกกำลังกายจ้ะมีครอบครัวหนึ่งอยู่พุ่นแต่ก็ย่างบ่หอดดอกว่า
Här gubben.
Jag ser nu, jag ser det. ให้เบิ่งจ้า <laughs> เบิ่งแม่น้ำนำกันเบิ่งห่าน ห่านมันก็ไปเป็นคู่เนาะจ้ะ
Filma inte.
เออ อย่าฟิล์มมันเนี่ย งามบ่จ้ะ เสียงน้ำกระทบฝั่ง สะพานยายเตี๋ยวยางมา
Det är en bebis som kommer där.
แฮม baby. Det här baby eller?
Ja, den är inte vit.
Jaha. ลูกห่านพญายว่ามันโตบ่ขาว Kanske de det inte pappa mamma <laughs> det Anna.
Ja.
<laughs>
Det går till kors nu.
Mm. Nej, de där vi kan inte gå där.
Jo. Kanske inte snubbla på dem där bara.
Nej, jag ser det.
Jag menar, det går att filma.
ลำลาเนี่ย
Ja, jag menar det.
อ่า ลำลาเนี่ย
Det är det.
Är det nu då?
อืม De simma. Kan hålla till simma eller?
Ja, det är en stege där. Om du ramlar i vattnet så kan du klättra upp.
อืม ถ้าตกลงน้ำเขามีหมองให้จับขึ้น <laughs> นี่จ้ะมันจะเป็นหอคอย งามบ่จ้ะ งามบ่จ้ะ หอคอยหอเต
Fyren.
อ๋อ
Det får inte misstolkas.
มีคนนั่ง มีคนนั่งอยู่นี่จ้ะ
Vad står det här då?
Ingen fyra.
Fyra. Fyra knop kanske.
อืม เชื่อ
Vadstena.
วัดเตียนาจ้างามบ่จ้าจบคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วเนาะจ้า จ้าหวัดดีจ้ากดไลค์กดแชร์ยายแต๋วนะเด้อจ้า bye bye พ้อกันคลิปหน้าอย่าฝ่าเบื่อยายแต๋วเด้อจ้า Bye bye älskling.
Ja, bye bye äppelpaj.
ว่า